อย่างที่ทราบกันดีว่า Ford Ranger โฉมนี้มีทางเลือกหลากหลายมาก และมีอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือเวอร์ชั่นแต่ง street มาดูกันว่ามันเป็นอย่างไร โดยรุ่นนี้จะใช้ชื่อว่า MS-RT แน่นอนว่ามีจุดต่างจากรุ่นอื่นๆ ตรงที่กระจังหน้าก็จะมีดีไซน์ที่ดูสปอร์ตขึ้นทำเป็นแบบลายตาข่ายและจะมาแบบเต็มแผง พร้อมกับกันชนหน้าขนาดใหญ่ที่จะมีการเจาะช่องขนาบข้างซ้ายขวา เพื่อการไหลของอากาศที่ดีขึ้น รวมถึงช่องดักลมตรงกลางที่จะทำรูปทรงให้ดูสปอร์ตขึ้นสำหรับด้านข้างนั้นจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่จะดูเข้มและดุดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโป่งล้อนั้นก็จะมาเป็นแบบกลมกลืนกับตัวถังเลย พร้อมกระจกมองข้าง และมือเปิดประตูตกแต่งด้วยสีดำเงาอ้อกระจกนั้นก็ยังคงเป็นแบบ Privacy Glass ตามฉบับของสเปคเมืองนอก อีกทั้งล้ออัลลอยก็จะมีขนาด 21 นิ้วอีกด้วย ส่วนกระบะหลังแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบสเปคตัวท็อปเลย พร้อมสปอยเลอร์หลังที่จะเหมือนกับฝั่งมิตซูบิชิและนิสสัน และกันชนหลังนั้นก็จะทำให้ดูกลมกลืนกันโดยทำเป็นแบบ built-in แน่นอนว่าบันไดที่เหยียบนั้นจะไม่มีแล้วนะครับ จะเหลือแค่ช่องกันชนต่างๆ ที่จะดูสปอร์ตขึ้นแค่นั้นเลยสำหรับสีตัวรถนั้น นอกจากสีสีพื้นฐานอย่างขาว Frozen White ดำ Agate Black เทา Carbonite Grey และเงิน Moondust Silver แล้ว ยังมีสีเทานม Concorde Grey จาก Raptor และสีฟ้า MS-RT Blue มาให้เลือกอีกด้วย ซึ่งสีนี้นะครับ ต้องรอถึงเดือนเมษายนกันเลยทีเดียวสำหรับภายในห้องโดยสารนั้นจะอยู่กึ่งกลางระหว่างรุ่นสปอร์ตและรุ่น Wildtrak ออปชันนั้นก็ถือว่ายังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นัก นอกจากตัวพวงมาลัยนั้นก็จะมีแต้ม 12 นาฬิกาด้วยสีน้ำเงิน รวมไปถึงตะเข็บสีเงินตามจุดต่างๆ อีกด้วย ส่วนที่เหลือนั้นจะยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่ชุดเครื่องเสียงที่จะมีจอขนาด 12 นิ้ว พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งซ้ายขวา ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เกียร์อัตโนมัติแบบไฟฟ้า และมาตรวัดที่จะมีจอแค่ขนาด 8 นิ้วเท่านั้น ยังไม่ใช่ 12 นิ้วเหมือนกับรุ่น Wildtrak นะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยเองที่จะมีปุ่มฟังก์ชันนั้นครบครันอ้อรุ่นนี้ยังมีที่วางแก้วให้ด้วยนะสำหรับพนักพิงศีรษะนั้นก็จะมีการปักโลโก้ประจำรุ่นไว้ที่หัวหมอน พร้อมลายเบาะนั้นที่จะดูปราดเปรียวและโฉบเฉี่ยว แต่ทั้งนี้วัสดุที่หุ้มนั้นจะเป็นหนังสลับผ้า อย่างไรก็ตามตัวเบาะนั้นก็จะมาเป็นแบบ sport style ที่จะรวมพนักพิงศีรษะกับลำตัวเข้าไว้ด้วยกัน แต่ดีไซน์นั้นบอกเลยว่าไม่ได้ใจร้ายถึงขนาดเอาเวอร์ชันตอนเดียวนั้นมาแปลงเป็นเวอร์ชันสปอร์ตนะครับ แต่ถึงกระนั้นเบาะหลังจะให้มาครบทุกฟังก์ชันกันเลย ทั้งแบบหนังสลับผ้า ปักโลโก้ที่หัวหมอน และมีแอร์หลังมาให้อีกด้วย สำหรับขุมพลังนั้นมาทั้งทีต้องเอาตัวท็อปสุด อย่างเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 ที่จะมีกำลัง 240 แรงม้า จริงๆ มันคือเวอร์ชัน 250 แรงม้า แต่ในฝั่งยุโรปนั้นการควบคุมมลพิษค่อนข้างเข้มงวด เลยถูกตอนไปถึง 10 แรงม้า ซึ่งแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะ ขับเคลื่อน4ล้อเหมือนเดิม แน่นอนว่างานวิศวกรรมยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความกว้างที่เพิ่มขึ้น 82 มิลลิเมตร และตัวรถนั้นจะโหลดเตี้ยลงอีก 40 มิลลิเมตร จากช่วงล่างที่เป็นแบบสปอร์ตนั่นเอง สำหรับ Ford Ranger รุ่นย่อยดังกล่าวนี้จะเริ่มทำตลาดภายในปี 2024 ส่วนราคาจะประกาศในภายหลังครับ